สวัสดีครับกิตติครับ วันนี้มาสุพรรณบุรีครับ ร้านสำรวยครับ จัดโปรโมชั่นลดราคาครับ พื้นที่ สี่สิบสอง ตารางเมตร ขายไม่ถึงหมื่นต่อตารางเมตรนะครับ กว้าง หก ลึก เจ็ด นะครับ มีระเบียง มีห้องรับแขก มีห้องน้ำแล้วก็มี สอง ห้องนอนนะครับ รวมแล้วก็เป็น อ่า ห้านะฮะห้าห้องระเบียง ห้องรับแขก ห้องน้ำ สองห้องนอน ห้องนอนสามเมตรห้าสิบนะครับ นะฮะ ส่วนห้องรับแขกนี่ใหญ่นะฮะจัดโปรโมชั่น ขาย สี่แสนห้าหมื่น บาท ลดราคาเหลือ เท่าไหร่ต่อรองมาเลย ลูกค้าอยู่ใกล้ไม่เกิน สองร้อย กว่า สามร้อย กว่า ลดเยอะหลายหมื่น ลูกค้าอยู่ไกลไปหน่อยก็ลดเหมือนกัน แต่ขอค่าน้ำมันรถนิดนึงนะฮะอ่ะไปดูบ้านที่จัดโปรโมชั่นเอาไปวางหัวไร่ปลายนาโดยเฉพาะเอาไปทำรีสอร์ทนะครับ เพื่อนๆไปทำรีสอร์ทได้ หรือเอาไปทำที่อยู่อาศัยได้ และต่อเสาสูงได้คุยนอกรอบให้มันสูงขึ้นนะฮะสักสองเมตรได้คุยนอกรอบ บ้านหลังนี้นะครับ ข้างนอกใช้ไม้เต็งตีขวาบ้านตีแบบแป้นเกล็ด เสาเสคานรอดจันทงจันทันใช้ไม้เนื้อแข็งก็คือไม้เต็งนะครับ ส่วนภายใน อะระหว่างขวาห้องฝ้าเพดานนะฮะก็ใช้ ระแนงรูปตัววีระแนงรูปตัววีก็แผ่นใหญ่ๆอ่ะขนาดหนึ่งเมตรกว่าคูณสองเมตรกว่าเอามาแปะตีนะครับแล้วแนงรูปตัววีเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกับสมาร์ทบอร์ดที่เขาตีในห้องน้ำอ่ะห้องน้ำเวลาเขาทำน่ะเขาใช้ทำน้ำมันสมาร์ทบอร์ดตีแล้วก็ปูกระเบื้องปูกระเบื้องเทปูนได้เลยเก็บความชื้นโดนความชื้นโดนน้ำได้ นะครับ อันนี้ดีกว่าที่กั้นห้องดีกว่าก็คือด้านในรูปตัววีอยู่ในกลุ่มสมาร์ทบอร์ดนะครับไม่ใช่แผ่นยิปซัมนะเดี๋ยวก็ใจผิดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบ้านดีกว่า ไปดูนะครับ จัดโปรโมชั่นลดราคาครับ จริงๆแล้วก็ขายกัน สี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่านี่ลดราคานี่สวยมากครับท่านผู้ชมดู นะฮะ ตีฝาแนวนอนความสูงเจ็ดอ่าหนึ่งอ่าเจ็ดสิบห้าเซนนะฮะหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับนี่ นะฮะถ้าเกิดว่าโทรมาแล้วออกก็เดี๋ยวกำลังขึ้นตอนนี้มีหลังสองอยู่ฮะหลังสองสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้อย่างเช่นฝั่งนี้ ทำเป็นห้อง ระเบียงแล้วก็ห้องรับแขก แล้วก็โยกห้องน้ำมาเยอะข้างขวา หรือไว้หลังห้องรับแขกก็ดีอ่าและแต่เพื่อนๆโยกได้แต่ให้อยู่ใน สี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับก็คือหกคูณเจ็ด นะครับนี่คือฝั่งด้านขวานะฮะ นี่ขวาเนี่ยตีแบบนี้นะครับแล้วก็คัดไม้เกรดเอให้เขาทำให้เพียงแต่ว่าขวาเนี่ยเขาใช้แบบแป้นเกรดนะครับก็สูตรทางภาคกลางนั่นแหละก็จะเห็นอย่างนี้เยอะ นะครับ ก็ แล้วแต่ใครคู่แข่งใครอยากทำยังไงก็ทำกันแข่งกันยังไงแข่งราคาแต่หลังนี้โอ้โหดำสุดๆเลยนะ สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ยนะฮะแล้วก็ห้องอาหาร สี่สิบสอง ตารางเมตรดูครับเพราะว่ายังต่อรองได้ได้หลายหมื่นอ่ะนะฮะโอเคนะฮะนี่คือกลางด้านข้างด้านหลังมีบานประตูเปิดมาข้างหลังด้วย นะครับชายคาบ้านยื่นมาเจ็ดสิบห้าเซนไม่มากกว่านั้นแล้วนะฮะ อ่าถ้ายื่นเป็นเม็ดเนี่ยต้องแก้หลังคาไปส่งเพราะว่าทุกบนทางหลวงถนนไม่ได้ มันผิดกฎผิดกฎหมายอยู่นะ โอเคนะครับ อ่ะมาดู พื้นที่ภายใน อ่าเพื่อนๆอยากดูฝั่งด้านซ้ายสักนิดก็ได้นะเอาดูเสาที่โชว์เนี่ยมีการกรุเสาหุ้มเสาให้สวยงาม นะครับ ฝั่งนี้ อ่านี่ฝั่งซ้ายนะฮะ อ่าชายคาบ้านนะฮะนี่เขาเรียกว่าทรงจั่วแบบ อ่า จะหน้าเหลี่ยมก็ได้นะฮะทรงจั่วแบบก็เรียกว่าระเบียงข้างก็ได้ระเบียงข้างหน้า นะครับบันไดสามขั้นนะฮะไม้สีแดงสวยนะฮะไม้ มีไม้เต็งนะฮะไม้เต็งผสมไม้แดงบางส่วนนะครับเอาเป็นว่าไม้เนื้อแข็งนะครับฝ้าเพดานแนวเรียบนะระเบียงนี้ไม่น่าสิบนะครับมานั่งหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นลูกกรงราวจับ นะครับตรงนี้ก็เป็นประตูบานสไลด์นะฮะ อ่าสไลด์ออกซ้ายขวา นี่ฮะท่านผู้ชมดู สไลด์ซ้ายขวานะครับ นะฮะนี่คือบรรยากาศระเบียงนะครับ เอาไปวางหัวไร่ไปนาทำบ้านอยู่นี่สวยงาม นี่ฮะเปิดออกมาแล้วครับตรงนี้ก็เหลือห้าเมตรห้าสิบนะครับหมายถึงว่าจากบานประตูไปถึงท้ายห้องเปิดประตูข้างหลังห้าเมตรห้าสิบแล้วก็ตัดห้องน้ำมาเมตรห้าสิบนะครับโอเคนะฮะเมตรห้าสิบคูณอ่าเมตรแปดสิบนะฮะนี่เข้ามาที่เห็นขาวๆตี ดูเขาตีเขาเรียกระแนงรูปตัววีนะครับระแนงรูปตัววีนี่ความร้อนมากระทบหลังคาเสร็จแล้วผ่านลอดลงมาความร้อนก็มากระทบกับระแนงรูปตัววีเนี่ยมันจะเก็บความร้อนไว้และระบายออกข้าง นะครับสบายใจได้เสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่ามันติดถนนใหญ่ พิกัดอยู่สุพรรณบุรีนะครับหน้าต่างก็บานสไลด์นะครับนี่คือห้องรับแขกใหญ่มากครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มุมนี้ก็จะมีห้องน้ำนะฮะนี่ห้องน้ำนะตรงห้องรับแขกเราสามารถโยกไปไว้ขวางห้องนอนได้ทำห้องนอนเป็นห้องนอนเดียวได้นะครับนี่ฮะไปปูกระเบื้องเอา นะครับนี่บานประตูเปิดไปข้างหลังนะสำหรับอ่าเราไว้ต่อเติมอะไรบางอย่างขึ้นมาอ่ะนี่คือ อะไรเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่า ห้องนอนครับสองห้องนี้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ฮะไม้สวยครับ ไม้สวย นะฮะแล้วก็ลงสีดีมากครับก็เข้าใจทำนะฮะหน้าต่างบานสไลด์นะครับฝ้าเพดานฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมระหว่างห้องนะครับหรือว่าฝ้าเพดานเนี่ยเขาใช้สมาร์ทบอร์ดรูปตัว วี นะฮะดีนะฮะระแนงรูปตัว วี เนี่ยอ่ะกิติก็พาชมมั่งอ่ะดูหน้ากิติแล้วกันจัดโปรโมชั่นนะครับนี่ห้องนอนที่สองครับสามเมตรห้าสิบนะท่านผู้ชมดูนี่ นี่ฮะดู ก็ใช้ได้ครับราคานี้สี่แสนก็ตั้งไว้สี่แสนห้าบ้านพื้นที่สี่สี่ สี่สิบสองตารางเมตรใช่ไหมก็หกคูณเจ็ดอ่ะเออหกคูณเดี๋ยวนะเจ็ดสาม อ่ ยี่สิบเอ็ดถูกต้องแล้วสี่สิบสองตารางเมตรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขาขายกันจริงๆก็อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น เดี๋ยวนี้ก็ตั้งไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ต่อรองอีกอ่าคุยกันถูกคอกัน เจ้าของโครงการลดให้อะพิกัดอยู่สุพรรณร้านสำรวย นะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับจัดโปรโมชั่นครับทำแบบนี้ขึ้นมาหลายหลังเลยครับออกไปสามแล้วนะครับแล้วก็บางโอ้โหบางหลังนี่แล้วแต่ลองใช้ความสามารถลูกค้าเลยมาต่อกับเจ้าของโครงการนะครับ ก็หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ทำประตูเปิดไปข้างหลังไว้ให้เผื่อว่าลูกค้าไปต่อห้องครัวขึ้นมาอ่าดีแล้วต่อห้องครัวไปข้างหลังอ่าเป็นคอนกรีตใช่ไหมเพราะว่าไม่อยากให้ประกอบอาหารในบ้านในบ้านไม้เนี่ยไม่เหมาะ นะครับแต่สมัยโบราณก็ประกอบอาหารนะโอเคนะครับ ห้องนอนสองห้องห้องนอนสองห้องเนี่ยสามารถเปลี่ยนก็ได้นะเป็นห้องนอนห้องเดียวก็ได้อ่าให้มันใหญ่ขึ้นนะครับถ้าใหญ่ขึ้นก็สามคูณเจ็ดหรือว่าจะเอาห้องน้ำอีกห้องหนึ่งติดกับห้องนอนก็เอาไปสามคูณห้าอ่าเดี๋ยวที่เหลือก็สามคูณสองเป็นห้องน้ำส่วนห้องรับแขกเนี่ยอ่าสามคูณห้าห้าเมตรห้าสิบเราก็ตัดออกห้องน้ำตัดออกก็เต็มพื้นที่เลยสิบห้าตารางเมตรโอ้โหสิบห้ากว่าสิบหกจุดห้าตารางเมตรนะครับโอเคนะครับหรือจะเอาห้อง ระเบียงเนี่ยมันสักสองเมตรก็ได้นะครับคือบานประตูก็ล้นไปอีกห้าสิบเซน นะฮะเดี๋ยวห้องรับแขกก็ จะเหลือสามคูณห้าสิบห้าตารางเมตรใช่ไหมแล้วห้องน้ำก็ไปอยู่ห้องห้องนอนเสียฝั่งซ้ายนะฮะเปิดประตูเข้าไปก็สองคูณเมตรเมตรห้าสิบคูณสามก็ได้หรือสองเมตรคูณสามก็ได้ที่เหลือก็ห้องนอนใหญ่เลย สามคูณห้าสิบห้าตารางเมตรอันนั้นคือกรณีต้องการห้องนอนห้องเดียวแต่ขอให้พื้นที่อยู่ที่สี่สิบสองตารางเมตรก็คือหกคูณเจ็ดจัดโปรโมชั่นโทรมาเลยนะครับโยกห้องน้ำไปไว้ตรงไหนออกแบบร่วมกันได้แต่ถ้าเกินไหน เอาตามนี้ก็ได้ครับเพราะทำหลังสองกำลังขึ้นอยู่จัดโปรโมชั่น สี่แสนห้าหมื่น บาทลดให้หลายหมื่นบอกว่าดูคลิปมาจากกิติแน่นอน พิกัดอยู่สุพรรณบุรี ส่งฟรีสองร้อยกว่ากิโลนะฮะถ้าเลยไปนิดหน่อยก็คิดส่วนต่างนิดหน่อยไม่แพงรับรองว่าโดนแน่นอนวันนี้กิติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ